สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า กันครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเช้านี้วัดได้ ห้าจุดหก องศาเซลเซียส ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับ ภาคเหนือมีอุณหภูมิลดลง โดยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ต่อไปเรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศของวันนี้กันครับ ภาคเหนือตอนบน อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคเหนือตอนล่าง อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและหนาวเย็นไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน